หลายๆ คนตอนนี้นะคะกำลังเจอปัญหาในชีวิต แล้วก็รู้สึกว่าฉันเจอทางตันที่ไม่รู้จะเอาชีวิตตรงนี้ออกไปยังไง หรือแม้กระทั่งนะคะ บางคนสร้างหลุมพรางให้ตัวเองตกลงไปซะงั้น ซึ่งวันนี้นะคะ ครูจะบอกว่าสิ่งต่างๆ ที่คุณกำลังคิดกำลังกลัว มันล้วนแล้วเกิดจากการที่คุณนั้นสร้างขึ้นมาเอง เพราะว่ามนุษย์สร้างชีวิตจากความเชื่อ ถ้าคุณมีความเชื่อว่าปัญหามันมีอยู่จริง ปัญหาเข้ามาทำร้ายคุณ ปัญหามาเพื่อทำร้ายชีวิต ปัญหาทำให้คุณนั้นมีชีวิตที่ขาลง ถ้าคุณมีความเชื่อแบบนี้ คุณก็จะมีชีวิตแบบนั้น สิ่งที่ครูต้องการจะบอกกับคุณทุกคนนะคะ ก็คือ ไม่ว่าตอนนี้นะคะ คุณจะมองโลกใบนี้อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าตอนนี้คุณจะมีความกลัวอะไรก็ตามนะ สิ่งที่คุณจะต้องรู้เลยก็คือกฎจักรวาลนะคะ เป็นกฎที่ไม่เปลี่ยนไปตามกระแสโลก กฎเหล่านี้คือกฎสัจธรรม เมื่อไรก็ตามที่คุณยังคงสร้างอารมณ์ความรู้สึกด้านดี ไม่ว่าตอนนี้นะคะ คุณจะแบบเจอสถานการณ์ใดก็ตามในชีวิต แต่คุณยังคงรักษาความรู้สึกดีให้กับตัวของคุณได้ คุณจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ หากตอนนี้คุณต้องการสร้างชีวิตของคุณ คุณต้องการออกจากปัญหาชีวิตเดิมๆ ให้คุณเชื่อมั่นในกฎจักรวาลว่ากฎจักรวาลจะสามารถช่วยคุณได้ แล้วก็ทำให้คุณนั้นสามารถหลุดพ้นจากชีวิตที่คุณไม่ต้องการได้ ดังนั้นแล้วนะคะ ไม่ว่าอาจจะเกิดขึ้นจงเชื่อว่าจักรวาลเกื้อกูลคุณอยู่แล้ว จักรวาลช่วยคุณแน่นอน และจักรวาลก็คือจักรวาลที่ไม่เปลี่ยนแปลง เพียงคุณจูนติดกับความมั่งคั่งด้วยการสร้างอารมณ์ความรู้สึกด้านดี คุณจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆอย่างแน่นอนค่ะ